ได้ยอดผักหวานเพิ่ม2เท่าแน่ถ้าทำสิ่งนี้ได้
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพามาดูนะครับว่าที่บอกว่าช่วงนี้นะครับกุมภาถึงเมษานะครับ เป็นช่วงที่ผักหวานนะครับ จะแตกยอดตามซอกใบนะครับ หรือว่าแตกยอดเป็น2เท่านะครับ2เท่ายังไงคือ1คือแตกจากการที่เราหักกิ่งที่ปลายยอดกิ่งขาวนั่นเองนะครับ แล้ว2ก็คือยอดที่จะมาจาก ตามซอกใบนะครับ เปิดแสงให้ถึง 80% นะครับ แล้วยอดจะมาให้เห็นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับคือระบบแสงที่เราเปิดให้ลงนะครับมะขามเทศเห็นไหมครับ เราแต่งกิ่งโปร่งเลยนะครับ ต้นแคตัดทิ้งหมดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ นะฮะนี่คือระบบแสงที่เราปล่อยลงนะครับ ไม่เยอะเลยนะฮะตัดโปร่งหมดเลยนะครับ เพื่อให้แดดลงให้ถึงนะครับ แล้วมาดูนะครับ ยอดที่เรา หักเห็นไหมฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ครับคือยอดที่เราหักกิ่งปลายขาวไว้เห็นไหมนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับมาหมดครับ2 3 2 3 2 3เลยเห็นไหมฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับแล้วใหญ่อวบด้วยนะครับ ช่วงนี้เห็นไหมฮะ ได้ปุ๋ยได้อะไรไปเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับนี่คือการแตกตามซอกใบเห็นไหมครับเขาจะแตกเนี่ยฮะตามซอกใบซอกใบหมดเลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ครับส่วนที่เราหัก กิ่งขาไว้นะครับ ที่ตัดไปก็แตกกิ่งมาครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ครับนี่คือเท่าแรกนี่คือนี่ฮะ ออกจากกิ่งที่เราหักเท่าที่สองนี่คือนี่ครับออกตามซอกใบนี่เองนะฮะนี่ครับถึงเรียกว่า ได้ยอดเป็น2เท่าเห็นไหมนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับนี่ครับ นะฮะจะเห็นว่ามียอดออกมาหมดเลยเห็นไหม ทั้งที่หักและไม่หักเห็นไหม นะฮะ อันนี้ขาวแล้วก็หักได้ นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือยอดชั้นที่1เนาะเดี๋ยวมาดูยอดชั้นที่2ที่บอกว่าได้ยอด2เท่ามาดูเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม นี่ นี่ครับตามซอกใบเห็นไหมนี่มา1ยอดนี่ครับ2ยอดเห็นไหมครับเขาจะเกิดตามซอกใบเนาะถ้าแดดถึงเห็นไหมครับนี่ต้นนี้กำลังมานะฮะตามซอกใบ เนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหม จะออกตามง่ามใบเลยเห็นไหมครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยครับ นี่ครับกำลังมาครับเนี่ยฮะ เห็นไหมเนี่ยครับยอดนะครับที่เห็นนี่คือยอดนะฮะนี่ครับที่แตกตามซอกใบเห็นไหม เนี่ยฮะ เนี่ย นะครับ ถ้าแดดถึงเขาจะมาครับ อันนี้ก็คือหักกิ่งแล้วเขามาปกติเนาะ ก็จะมียอดอีกส่วนหนึ่งที่มาตามซอกใบนะครับนี่ฮะเท่าที่เห็น เห็นหรือยังครับว่ามันมา2เท่าจริงๆใครหักได้หักนะครับ เปิดแสงได้เปิดแสงนะครับผม โอเค